สวัสดีครับวันนี้นะครับช่วงเช้านะครับผมจะมาติดตั้ง P-SAVE นะครับใส่กับรถนะครับนิสสัน ฟรอนเทียนะครับตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับสอง สองพันห้า ดีเซลนะครับเดี๋ยว วิธีการนะครับเราก็จะถอดอุปกรณ์ออกนะครับนี่นะครับอุปกรณ์ก็จะมีหม้อกรองนะครับหม้อกรองถอดออกนะครับ ตอนนี้ชิ้นส่วนทุกอย่างผมได้ถอดออกหมดแล้วนะครับตัวแรกนะครับนะครับลูกค้าดูนะครับตัวแรกเราจะใส่นะครับรหัส เอ็กซ์ เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับเราถอดนะครับออกมานะครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ดูนะครับเราจะใช้ปลายแหลมนะครับปลายแหลมนะ ปลายแหลมออกนะนี่ปลายแหลมออกนะครับนี่มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับลูกค้า ใส่ไปนะครับนี่นะครับ นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ นี่ครับมันจะพอดี นะครับ นะครับ เรียบร้อยครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับลักษณะนี้นะครับแล้วเราก็ไว้ตรงนี้นะครับนี่คือตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่หนึ่งตัวที่สองนะครับตัวที่สองก็จะเป็นรหัส นะครับ F หรือว่า เอฟ เอฟ นะครับจะใส่ตรงขาเข้าอินเตอร์คูลเลอร์นะครับตรงนี้นะครับ เมื่อนี่นะครับเราต้องเอาปลายแหลมนะครับตอนนี้ใช้ปลายแหลมนะครับนี่นะครับลูกค้าปลายแหลมเข้านะครับนี่นะครับปลายแหลมเข้าไปนะครับ ปลายแหลมเข้า นะครับพอดี เรียบร้อยครับปลายแหลมเข้านะครับหลังจากตัวที่สองนะครับต่อไปตัวที่สามนะครับเราจะใช้รหัส ที ที ออกจากอินเตอร์คูลเลอร์นะครับเข้าลิ้น ไอ ดี นะครับ ตัวนี้นะครับแตกต่างจากเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้นี้เราเอาทางปลายแหลมสวมเข้านะครับแต่ครั้งนี้นะครับเราจะเอาทางปลายแหลมออก เพื่อนะครับเพื่อจะให้นะครับลมอากาศนะครับวิ่งผ่านนะครับวิ่งผ่านกรองนะครับลงไปนะครับเข้าตรงอินเตอร์คูลเลอร์นะครับผ่านอินเตอร์แล้วก็วิ่งออก ไปเข้าลิ้น ไอ ดี นะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับดูนะครับลูกค้านะครับเอาแหลมนะครับแหลม แหลมออกนะ นี่แหลมออกนะครับนี่ค่อยๆใส่ให้ดูนะครับแหลมออกนะครับ บีบีบตัวเล็กน้อยนะครับบีบตัวเล็กน้อยนะครับ บีบตัวเล็กน้อยแล้วยัดเข้าไปเลย นะครับ บีบตัวเล็กน้อยนะครับ ยัดเข้าไปนะครับแต่นี้จะใส่ยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันแหลม นะครับนี่นะครับ เอาแหลมออกนะผมให้ดูนะฮะเอาแหลมออกหลังจากที่เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอุปกรณ์ที่เรา ถอดออกนะครับก็ใส่ไว้ตามเดิม หลังจากที่เราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะสตาร์ทเครื่องนะครับวอร์มเครื่อง ไปที่นะครับ สองพัน รอบนะครับทิ้งไว้ประมาณ ห้านาที นะครับหลังจากที่ครบห้านาทีเสร็จนะครับเราก็จะเร่งไล่ควันอีกสัก สามสี่ ครั้งนะครับ เร่งไปที่ สามพัน รอบนะครับสัก สามสี่ ครั้งนะครับ แล้วจากหลังจากนั้นก็ให้ลูกค้านะครับลองไปที่ถนนจริงนะครับเน้นย้ำนะครับลูกค้าที่ติดตั้ง P-SAVE นะครับ P-SAVE ตัวนี้เป็นตัวนะครับเนี่ย เป็นตัวประหยัดน้ำมันนะครับ การขับขี่ของลูกค้านะครับก็คือจะต้องเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยนะครับถ้าเราเหยียบแช่จมเนี่ยไม่ได้นะครับเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยแล้วรถจะไหลลื่นนะครับตีนต้นมาไปไหลลื่นเลยตัวนี้นะครับสาขาพิจิตรนะครับช่างยศนะครับศูนย์ เก้า ห้า สาม ศูนย์ หก เก้า เก้า ศูนย์ สามนะครับอีกครั้งนะครับ สาขาพิจิตรศูนย์ เก้า ห้า สาม ศูนย์ หก เก้า เก้า ศูนย์ สามช่างยศครับ